เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดียามเช้าครับผมเช้าวันนี้ นอน เปียกติดดินข้าง เชอรี่ ขยะขึ้นรถนะครับผม กินเหลือกินเศษ เอาไปทิ้งนะครับผม เราจะไป หาเจ้าของแปลงหญ้านะครับผมนัดกันไว้นะครับ นัดกันไว้ ไปดูแปลงหญ้ากันนะครับผมว่าว่างแล้วมีว่างแล้วนะครับผม เราจะไปจองวางมัดจำไว้นะครับผมวางไว้เลยนะครับผมวางล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ถ้าฝนตกมามันก็ดีหน่อยแล้วมัน ไม่มีใครเดือดร้อนหญ้าเท่าไหร่นะครับแต่ยิ่งแรงๆร้อนๆนั้น หาหญ้าลำบากนะฮะ ต้องเอาไว้ตลอดเลยนะครับผม จนถึงฤดูร้อนฤดูแล้งปีหน้า ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเดินทางไปนะครับผม ไป
อยู่ไหนไม่รู้หรอ
แปลงไหนเนาะ รอเจ้าของแปลงหญ้าอยู่นะครับผม แปลงไหนเนาะ จะให้ตรงไหนเนาะ จะให้ตรงไหนเนาะ จะได้ตรงไหนเนาะครับผม เจ้าของยังไม่มาเลยนะครับผม เช้านี้ แปลง ช้างบ่เนี่ย ตัดไปนู่นเลย รายชื่อ รายชื่อ โอ้ ตัวนี้แก่มากเลย แก่มากแล้ว นี่ เจ้านี้ทะลุเลยหนู 300 คะแนนบ่นี่ ทะลุหนู ทะลุเลย ตัด รักษาง่ายดีแบบนี้ ไปเลยครับ ยาวไปนู่นเลย แถวหนึ่ง แถวหนึ่ง แถวละ 300 คะแนนนะแม่ๆ โอ้ แปลงพอได้กินได้แล้ว 300 คะแนน ยาว ยาว โอ้ เริ่มจะอันนั้นแล้วนี่ เริ่มจะงอแล้วนี่ สูง พอสูงปุ๊บล้ม ล้มปุ๊บก็จะงอเลย โอ้ ต้นสูง อันนี้สองแถวเด้อ เจ้านี้ ทะลุ ของอยู่ไหนเนาะนี่เนาะ สูงเลย ยาวแล้ว ฝนมาอย่างนี้ก็ดีเลยนี่ ไม่เปลืองน้ำรักษาง่าย สงสัยวัววะนี่ ก็ตัดต่ำตรงนี้ ของแปลงหญ้ามาแล้ว รอ ธงเตรียมมาด้วยนะครับ ปักชื่อ สวัสดีครับ อยู่ว่างใด อยู่ว่างใด นี่ ไป มันได้จักข้อง เจ้าใด สาม
สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นี่
หนึ่ง
สอง อ๋อ
สาม สี่ ได้ ร่องนี้กับร่องนี้ สองร่องนี้เป็นร่องนี้
เออ
มันเสียงเด้ หนึ่ง สอง
ฮะ หก
เจ็ดร่องตีเป็นหกร่อง
เจ็ดร่องตีเป็นหกร่อง ร่องละ 300 บ่ ตัดก่อนก็ยาวก่อนเลยนี่เนาะ <laughs> ก็ยาว เอ๊ะ ตรงนี้สิครับ
หกร่อง
มันหกร่องเนาะ หกร่องก็ 1,800 บ่ นะ ปักเลยครับ 1,800 หกร่องนะครับแม่ๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อน เบิ่งก่อนว่า หกร่อง หกร่องนะครับ ผมได้หกร่องก็
ชื่อว่าช้างเป๊ปซี่ เขาบอกว่าจังได๋
ติ เป๊ปซี่ติ
ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนคือช้างเป๊ปซี่
ช้างเป๊ปซี่ คนช้างเจ้าของก่อนนะครับ ไม่มาต่อเนื่อง ก็เลยมีคนอื่นเสียบแล้ว คือเรา <laughs> ครับ ซื้อไว้เวลาหน้าแล้งนะ มันจะลำบาก ต่อ ของนี่ก็ช้างเหมือนกันบ่ ยาวๆ นี่
จำบ่ได้
นะครับ ปักชื่อแล้วนะครับผม เชอรี่ได้ 7 ร่อง 6 ร่อง <laughs> แถมอีก 1 ร่อง เป็น 7 ร่อง เพราะว่ามันไปบรรจบกันตรงนั้น ปักแล้ว เชอรี่ ควาญน้อย ช้างเชอรี่ โอนเลยเนาะตา โอนเลยเนาะ ครบ ไปปลายเขาคือตัดหลังเนาะ แม่นแล้วเนาะ ก็ตัดไปตรงนี้เนาะ <laughs> มันก็ต้องโปร่งหลัง ไปแล้วนะครับผม ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ โอนจ่ายเรียบร้อยแล้ว อึ๊บ เดินสำรวจดู 7 แถว 7 ร่องนะครับ แม่ได้แล้ว มัดจำไว้ จ่ายล่วงหน้าไว้เลยนะครับผม ตรงนี้ โอ้ มาประจบกันตรงนี้ แถวนี้มาสุดจบกันตรงนี้ มาดูกันนะครับ ร่องละ 300 คะแนน เอาไป 16 ได้มาหกร่อง ปลูกโล่ง ใส่ ลูกคือสี่ มันนี่คือสี่ ต้องได้ตา ยังไงเนี่ย <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า คือเป็นอย่างนี้ตา ดูก่อน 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 นะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผม คุณตาพาไปดู ไอ้ต้นกล้วยนะครับ ในสวนยาง แกให้นะครับผม ต่อครับผม แกให้ต้นกล้วยด้วยในป่ายางนี่ครับผม สวนกล้วยบักหลายตัวเขาบอกเนาะ แต่ก่อน กล้วยเขาไปเอามาแต่เมืองเลยตัว ฮะ เออ พวกนู้นนั่นได้บอกกลางๆ ใหญ่ๆ ไปเป็นละสายหัว โอ้ย โอ้ย จักปีหรือยัง
ตายแล้ว 2 ปี
เออ ปลูกที่เนาะ ก็เลย น้ำฝนน้ำขังประตูดิ
อ๋อ มันไหลออกตัว
นี่
แค่ตีน
นั่นซื้อกับแม่นบ่นี่
แม่น ออกตรงไว้
ขอบจงไว้ กลางหมดเลย ครับ คือ โอ้ มันมีห่มตัวนี่ ดีตัวมันบ่ตายบางเมษาบางหนึ่งอะเนาะ โอ้ย ใบใหม่หมดเลยในบาท อันนี้สิปลูกไม้ติอ้อยนี่ ปลูกไม้บ่ นี่เด้เครือมัน
แดงเดือนสอง
นี่เด้เครือ พวกแม่นเครือ เครือสามตัว ตัวนี้แม่นบ่นี่
นะ
โอ้ย คักหมดแล้วเนี่ย
ออกทางนี้เอารวด ต้องไปจับออกทางนั้น
เออ ครับ ครับ คนละเจ้าก็ติแปลงอ้อย คนละเจ้ากันบ่ เหรอ เอ้า ดินมันคือปามาเป็นจังซี่
จงไว้
เออ
จงไว้ไปตาม
โอเคครับ
น้อยๆ จังซี่เอาบ่
เอาหมดเลยครับ โอเค
รถมาขับนี่ละ
อ๋อ ครับผม
แกนี่ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม
ไฟใหม่เขา
เออ โอ้ ล้นยางเลยเนาะ ครับผม ครับผม มาดูหญ้าแล้วได้ต้นกล้วยไปด้วยนะครับผม แปลงหญ้าก็จ่าย โอนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม 1,800 คะแนนนะครับ จ่ายไปแล้ว อีกประมาณ 2-3 เดือนก็มาดู น่าจะได้แล้วนะครับผม คุณตาเจ้าของสวนหญ้าแปลงหญ้านะครับผม แกให้ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยในสวนยางของแกนะครับ นู่นไปนู่นเลยครับ ต้นกล้วย ใช่หมดเลยครับ นู่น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  รอบไปนู่นนู่น ก็เลย เนี่ย เลยแปลงอ้อยแปลงนี้ไปก็ใช่นู่นนู่นนะครับผม ให้มาตัดเอาเลย ตัดเอาเลย ให้ฟรี ทำบุญกับช้างดีกว่า ปล่อยมันเสียทิ้งนะฮะ ได้แล้วนะครับผม แล้วเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะครับ สายแล้วนี่ ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ แม่ๆ นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ